แฟกมาเรียนถามหลวงพ่อว่าการตั้งข้าวตั้งน้ำวงเล็บเปิด ไหว้พ่อที่เสียไปแล้ว เป็นเวลาเจ็ดปีแล้วทำทุกวันเช้ากลางวัน ท่านจะได้รับไหมเจ้าคะ แล้วเป็นเวลาเจ็ดปีกว่าแล้ว ถ้าท่านไปเกิดใหม่แล้ว ทานจะได้รับ อ๋อท่านของท่านมัน ไม่เอกคงหายแฟกมามันไม่ค่อยจะชัดไม่ค่อยท่านจะได้รับไหมคะ และเวลาเจ็ดปีกว่าแล้วท่านไปเกิดใหม่แล้วท่านจะได้รับหรือไม่เจ้าคะ และการทำพิธีกงเต็ก การเผากระดาษเงินกระดาษทองต่างๆตามลัทธิเต๋าผู้ล่วงลับจะได้รับไหมเจ้าคะ ถามมาหลายรูปคำตอบต่างๆกัน ด้วย ฌานของหลวงพ่อเราจะได้พื้นที่ของเราทั้งหมดที่เขมรก้าวล่วงเข้ามาทั้งหมดไหมเจ้าคะอ๋อ โมอาตมามีฌานเลยเนอะ ฌานของหลวงพ่อจะมีฌานแล้วก็จะอยากรู้นะเอาค่อยอธิบายฌานก่อนทีหลัง เอาที่ว่าตั้งข้าวตั้งน้ำไว้ ไว้ที่ ไว้ที่พ่อเสียไปแล้วนั่นก็เอาข้าวเอาน้ำมาตั้งให้ทุกวันทุกเช้ากลางวัน เจ็ดปีมาแล้วโอ้ขยัน คุณระลึกถึงคุณพ่อ พ่อได้เสียชีวิตไปแล้วท่านจบไปแล้วในชาตินี้ ท่านก็ไปเกิดไปตามวิบาก นะถ้าจะไปมีวิบากดีวิบากไม่ดีก็เป็นของของตนของท่านเองที่ท่านทำไปแล้วก็ไปพาเกิดเป็นกรรมโยนิ ตามประสาของท่าน อาตมาเคยสอนพวกเราว่า เลี้ยงลูกให้รู้จักโต เลี้ยงพ่อแม่ให้รู้จักตาย หมายความว่า ลูกเราเนี่ยเลี้ยงมาแล้วเขาโตละ โตหมายความว่าเขาพึ่งตนเองรอด เช่นตามหลักสากลว่าอายุยี่สิบพ้นนิติภาวะเขาจะทำอะไร มีสิทธิเต็มที่ตามเขาไม่ต้องพ่อแม่จะต้องรับผิดชอบ แต่ต่ำกว่ายี่สิบยังถือว่ายังไม่พ้นนิติภาวะ ยังไม่บรรลุพอสมควร ยังช่วยตนไม่รอดเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาตามฐานะ เพราะงั้นเขาพ้นนิติภาวะแล้ว ถือว่าเขาโตแล้วเขาเลี้ยงตัวรอด หรือเราก็พยายามส่งเสียเขาเรียนรู้ให้เขาเลี้ยงตัวรอดซะให้ได้เรียกว่าเลี้ยงลูกให้รู้จักโต ให้เขาอยู่รอดได้อย่างแท้จริงอย่างนี้ ก็เป็นความควรรู้จักไม่เช่นนั้นเราโอ้โหเลี้ยงเหมือนลูกเด็กลูกเล็กลูกแง่ๆอยู่ตลอดเวลาเลี้ยงไม่รู้จักโตบางทีพ่อเป็นนายอำเภอพ่อเป็นข้าหลวงแล้วเป็นผู้ว่าแล้วแต่ก็ไม่รู้จักโตก็งอ เหมือนกับยังลูกเล็กๆอะไรอย่างนี้มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยควรนะไม่เข้าท่านะ พอเลี้ยงลูกให้รู้จักโตเลี้ยงพ่อแม่ก็ให้รู้จักตายหมายความว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว เราจะระลึกถึงได้ก็แต่คุณงามความดี ระลึกสิ่งที่เป็นบุญคุณสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณค่าเพราะฉะนั้นเราจึงไม่พยายามระลึกถึงความไม่ดีของพ่อแม่ตายไปแล้วเราจะเขียนประวัติเราจะเอาอะไรมาบันทึกเราก็จะเอาไปบันทึกแต่เรื่องดีๆของผู้ตาย สิ่งไม่ดีปล่อยไปอย่าเอามาจำ อย่าเอามารู้ ไม่ต้องระลึกถึง นี่เป็นเรื่องสัจจะธรรมดาที่ปฏิบัติกันอยู่ พ่อแม่ตายไปแล้วไปตามกรรมจากนั้นจะไปเกิดมาวนเวียนมาเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันอีกหรือไม่ไม่รู้ ตามวิบาก นะเอาแน่ไม่ได้ตามวิบากไม่มีใครจัดสรรวิบากจัดสรรทั้งสิ้น เหลือแต่เรานี่แหละ พ่อแม่ท่านเสียไปแล้วแม้แต่ ท่านยังไม่เสียเราโตเราต้องดูแลเลี้ยงดูกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ที่ท่าน อายุมากหรือท่านเลี้ยงเราโตแล้วเราบรรลุนิติภาวะแล้วเราก็ควรเลี้ยงพ่อแม่ต่ออุ้มชูกตัญญูกตเวทีจนกว่าท่านจะเสียชีวิตนั่นแหละ พอตายแล้ว ก็ตาย โดยความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคนตายแล้วก็ไปตามกรรมตามวิบาก จะอุทิศอะไรอะไรไปให้ไม่ต้องเพราะตายแล้ว ร่างกายไม่มีไม่ต้องใช้ไม่ต้องกินไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องใช้เสื้อผ้าหน้าแพรไม่ต้องใช้วัตถุอะไรเลย อยู่กับวิบากเท่านั้น วิบากคือทุกข์สุข เพราะจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วเหลือแต่ทุกข์กับสุขเรียกว่าเหลือแต่นรกกับสวรรค์ ทุกข์สุขนี่คือนรกกับสวรรค์ เพราะคนที่ตายไปแล้วมีแต่วิญญาณมีแต่ทุกข์กับสุขที่ ที่จะต้องได้รับเพราะฉะนั้นเราไปแบ่งทุกข์แบ่งสุขให้ผู้ตายไปไม่ได้ เราแบ่งไปไม่ให้ไม่ได้แบ่งข้าวแบ่งน้ำส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารหวานข้าวส่งอะไรอะไรให้ไป ไม่เกี่ยว จิตวิญญาณไม่เกี่ยวเลยเพราะไม่มีร่างกายไม่มีปากจะกิน ไม่มีแขนจะใส่เสื้อผ้าไม่มีขาจะใส่กางเกงไม่มีไม่มี วัตถุอะไรต่างๆนานาเอาลูกกงลูกเก๋งอะไรไปให้ไม่มี ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถามมาอีกว่ากระดาษกงต้องกงเต็ก คือความหลงเลอะเทอะไปทั้งสิ้น คือความไม่รู้ความอวิชชาทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นจะส่งสิ่งต่างๆพวกนี้จะสมมุติยังไงยังไง มันก็ไม่ไปถึง เพราะวิญญาณไม่ไม่เกี่ยวกับของหยาบพวกนี้เลย จิตวิญญาณเป็นของละเอียด เพราะพวกนี้มันหยาบ มันไม่เกี่ยวกันเลยไม่อาศัยไม่ไม่มีด้วย ร่างกายไม่มีดินน้ำลมไม่มีดินน้ำไฟลมอะไรเลยเป็นสังขารเป็นสังขตธรรมนั้นไม่มี นะ ศึกษาดีๆแล้วเราจะรู้ ถ้าเราจะบูชากราบไหว้เมื่อเรามีรูปคุณพ่อรูปคุณแม่ และเราก็เคารพนับถือถึงคุณงามความดีถึงอะไรสิ่งที่เคารพบูชาถูกต้องแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่มีอะไรแล้วพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วด้วยซ้ำทุกสุขสวรรค์นรกของท่านไม่มีหมดแล้ว นะ เราก็ระลึกถึงคุณงามความดีอีกนานเท่านานแล้วก็เอามาปฏิบัติประพฤติตามสิ่งที่ดีๆบอกว่าสิ่งไม่ดีเราไม่เอาทิ้ง สิ่งไม่ดีเราไม่ระลึก เอาสิ่งดีๆมาระลึกแล้วก็ทำตามให้สำเร็จตามท่านให้ดียิ่งกว่าด้วยถ้าทำได้อย่างนี้ควรนะ ทีนี้ด้วยฌานของอาตมาจะได้พื้นที่ของเราทั้งหมดที่เขมรก้าวล่วงเข้ามาทั้งหมดได้หรือไม่เจ้าคะ อาตมาขอยืนยันว่าคำว่าฌานเนี่ยไม่ได้มีความเป็นอย่างนั้นฌานคือการที่ไม่มีกิเลสในตนไม่มีนิวรณ์ห้านี่คืออาการของฌานในจิต และจะไปสามารถร่วงรู้พวกนี้เนี่ย อธิบายกันมาผิด ครูบาอาจารย์คนไหนสอนก็แล้วแต่มีฌานแล้วจะไปที่ได้รู้ว่าทำนายนั้นได้พยากรณ์นี้ได้เนี่ยศาสนาพุทธไม่มีพระพุทธเจ้าไม่สอนใครใครไปทำ นอกรีตพวกนอกรีตพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะยิ่งเป็นพระเป็นภิกษุ ไปทำนายทายทักอะไรพวกนี้ไปจะได้รู้อย่างรู้แล้วก็มาพูดมาบอกอะไรพวกนี้เนี่ยออกนอกรีตศาสนาพุทธ ทำให้ศาสนาพุทธเสื่อม เนี่ยขอพูดด้วยใจจริงนะไม่ใช่พูดดูถูกดูแคลนไม่ใช่ข่มแต่บอกความผิดความถูกให้เข้าใจและอย่าทำอย่าประพฤติ เพราะคำว่าฌานต้องเข้าใจให้ดีว่า คุณสมบัติอันหนึ่งของจิตวิญญาณที่ไม่มีนิวรณ์เรียกว่าฌาน ทำไม่ได้ฝึกฝนเอาแล้วฌานที่ว่านี้ มันไม่ใช่ว่าจะได้ไปมีความสามารถในถึงขั้นจะไปที่ได้ล่วงรู้อะไรอะไรแม้ของหายก็รู้ไอ้จะเสียไม่เสียพยากรณ์เหมือนกับนักพยากรณ์นักเดานะไม่มีเลยในศีลจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลของพระพุทธเจ้านั้นท่านตราไว้เลยว่า ห้ามสิ่งเหล่านี้เลยนะลัทธิอื่นก็จะสอนเขาจะมีเรื่องนอกเขาเรื่องของเขา นะแม้แต่ชาวพุทธ ท่านก็ห้ามไว้แล้วตั้งแต่ต้นแล้วไปประพฤติเหล่านี้ก็เป็นพวกนอกรีตผิดต้องแก้กลับอย่าไปทำนะ อ้าวต่อมา